ครับก็มาดูข้อที่ 35 นะครับ จงหาระดับเสียงณจุด ซึ่งมีค่าความเข้มเสียง1คูณ10ยกกำลังลบ7วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ จากโจทย์นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ก็คือความเข้มเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว I นะครับ เท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ7วัตต์ต่อ ตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ เขาโจทย์นะครับ โจทย์ เขาให้หาระดับเสียงนะครับ คือให้หา ตัวบีตานะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจาก สูตรนะครับ ก็คือ เบต้านะครับ จะเท่ากับ 10 ล็อก i ส่วนด้วย 10ยกกำลัง ลบ12นะครับ ตรงนี้ ครับจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือเราจะได้เป็น เบต้ามีค่าเท่ากับ 10 ล็อก i นะครับ ซึ่งเราได้เท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ7นะครับ ส่วนด้วย 10ยกกำลังลบ12นะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายตรงนี้นะครับ 10กำลังลบ12ขึ้นมาคูณนะครับ เราก็จะได้เป็น เบต้าเท่ากับ 10 ล็อก 1 นี้ตัดออกเลยนะครับ1คูณอะไรก็ได้1นะครับ เราจะได้เป็น10ยกกำลังลบ7นะครับ คูณอยู่กับย้าย10ยกกำลังลบ12ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็น10ยกกำลัง12นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ10ยกกำลังลบ7คูณกับ10ยกกำลังลบ คูณอยู่กับ10ยกกำลัง12นะครับ ตรงนี้เอาค่ามา เลขยกกำลังมาบวกกันเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ เราก็จะเหลือนะครับเป็น เบต้าเท่ากับ10ล็อก10ยกกำลังลบ7คูณ10ยกกำลัง12นะครับ ก็จะเหลือ10ยกกำลัง ลบ10ยกกำลัง5นะครับ ตรงนี้ เอาลบ7บวกกับ12นะครับ ก็เหลือกำลัง5นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำตัวของ ล็อกตรงนี้นะครับ ให้เป็นค่าได้ออกมานะครับ เราก็จะทำ นะครับ ก็คือเราจะได้ตัวเบต้าเท่ากับ10นะครับ ล็อก10ล็อก10กำลัง5นะครับ ตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ ล็อก10กำลัง5นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 5 ล็อก 10 นะครับ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ5 ล็อก 10 นะครับ ซึ่งล็อก 10 นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เราก็จะได้เป็นเบต้าเราเท่ากับ 10 คูณอยู่กับ 5 นะครับ คูณอยู่กับ 1 นะครับ นี้ครับล็อก 10 เรามีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ก็คือ 5 คูณกับ 1 อยู่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้เป็นเบต้าเท่ากับ 10 คูณอยู่กับ 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 50 นะครับ หน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ ข้อนี้ เราจะตอบข้อที่ 3 นะครับ ระดับเสียงมีค่า 50 เดซิเบลนะครับ ข้อนี้